การใช้งาน Google App ในรูปแบบของบริษัทนั้นมีความสะดวกอย่างยิ่งนะครับ เนื่องจากเราสามารถที่จะได้พื้นที่เมลเพิ่มแล้ว เรายังสามารถที่จะไม่ต้องทำการตั้งเมลเซิร์ฟเวอร์เป็นของตัวเอง เราสามารถที่จะใช้เมลเซิร์ฟเวอร์ของ Google ส่งเมลในรูปแบบของบริษัทได้เลย และเว็บไซต์ต่างๆที่เราสร้างขึ้นมานั้น ก็สามารถทำเป็นโดเมนและ ยู อาร์ แอล ของเราได้ด้วย เรามาเริ่มต้นสมัครกันเลยนะครับ ให้เข้าไปที่เว็บไซต์ google dot com slash app จากนั้นให้เราคลิกที่เริ่มต้นการทดลองใช้ฟรี จากนั้นให้เราทำการใส่ชื่อและนามสกุล ใส่ชื่อของเราลงไป จากนั้นให้เราใส่นามสกุล พิมพ์นามสกุลของเราลงไป ให้เราใส่อีเมลปัจจุบันที่เรามีอยู่ ใส่อีเมลของเราลงไป ใส่ชื่อบริษัทหรือองค์กรธุรกิจ ตอนนี้ผมก็พิมพ์ชื่อบริษัทลงไป จากนั้นให้เราทำการเลื่อนหน้าจอลงมา เลือกจำนวนพนักงาน ให้เราทำการคลิกลงไป จากนั้นคลิกลงไปที่ช่องเบอร์โทรศัพท์ ใส่เบอร์โทรศัพท์ลงไป เมื่อพิมพ์ข้อมูลทุกอย่างเรียบร้อยแล้วให้เราคลิกปุ่มถัดไป มาถึงหน้านี้แล้วนะครับ Google ก็มี สาม ออปชันให้เลือกก็คือใช้โดเมนที่ชื่อว่า มายจีบิท ดอท คอม ซึ่งให้ใช้ฟรี และอันที่สองก็คือชื่อโดเมนใหม่ซึ่งทำการจดทะเบียนปีละ แปด เหรียญ แต่ถ้าหากว่าเราได้ทำการจดทะเบียนโดเมนของเราเอาไว้แล้ว ให้เราเลือกที่ฉันมีโดเมนที่ต้องการใช้อยู่แล้ว จากนั้นให้เราทำการเลือกที่ออปชันที่หนึ่ง และใส่ชื่อโดเมนของเราลงไป พิมพ์ชื่อโดเมนของเรา จากนั้นให้เราทำการไปต่อโดยการคลิกที่ปุ่มถัดไป ตอนนี้ให้เราใส่ชื่ออีเมลสำหรับธุรกิจของเรา ให้พิมพ์ข้อความลงไป คลิกลงไปที่ช่องรหัสผ่าน ให้เราพิมพ์รหัสผ่านลงไปอย่างน้อย แปด ตัวอักษร คลิกเพื่อใส่รหัสผ่านอีกครั้ง ป้อนรหัสผ่านให้ตรงกับครั้งแรก จากนั้นให้พิมพ์ข้อความที่เราเห็นอยู่ตอนนี้ ลงไปที่ช่องพิมพ์สองคำนี้ ทำการพิมพ์ข้อความลงไป จากนั้นให้เราเลื่อนหน้าจอลงมา จากนั้นให้เราคลิกยอมรับข้อตกลงต่างๆ คลิกเลือกเพื่อต้องการรับอีเมลข่าวสารต่างๆ จากนั้นให้เราเลือกยอมรับและลงชื่อสมัครใช้ เมื่อเราทำการสร้างบัญชีเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนยืนยันการเป็นเจ้าของโดเมน ให้เราทำการคลิกลงไป จากนั้น Google ก็จะให้เราทำการพิสูจน์ว่าโดเมนนี้เป็นของเราจริงๆ ให้เราคลิกเพื่อที่จะดำเนินการต่อไป ให้เราใส่รหัสผ่านของ Gmail ป้อนรหัสผ่านลงไป ทำการคลิกเพื่อลงชื่อใช้งาน ต่อไปเป็นการเลือกผู้จดทะเบียนโดเมนให้กับเรานะครับว่าเป็น provider เจ้าไหน ทำการเลือก provider เนื่องจากไม่มีอยู่ใน list รายการนี้ ให้เราคลิกที่หัวข้ออื่นๆ ให้เรานำข้อความทั้งหมดนี้นะครับที่อยู่ในกรอบสีขาวไปใส่ไว้ใน ดี เอ็น เอส ที่เราใช้งานอยู่ ซึ่งตรงนี้สามารถเรียนรู้ได้จากผู้ให้บริการจดทะเบียนโดเมนเนม เนื่องจากการเพิ่มโซนไฟล์ให้กับ ดี เอ็น เอส นั้น ซึ่งแต่ละผู้ให้บริการแต่ละรายจะทำไม่เหมือนกัน ซึ่งตรงนี้ผมจะขออนุญาตข้ามไปก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มให้ Google ใช้โดเมนที่เป็นของเราได้นั้นนะครับ เราลองไปดูค่าบริการนั้นก่อนว่าเป็นอย่างไร ให้เราคลิกเปลี่ยนสกุลเงินเป็น ยู เอส ดอลลาร์ คลิกเลือกสกุลเงิน สำหรับ Google นั้นคิดค่าบริการ สี่จุดหนึ่งเจ็ด เหรียญต่อคนต่อเดือน ซึ่งถ้ารวมถึง Application ทั้งหมดและก็จำนวนการใช้อีเมลแล้ว แล้วก็ถือว่าไม่แพง สำหรับวิธีการสมัครใช้งาน Google App สำหรับ Business นั้น สามารถเรียนรู้เพิ่มเติมได้จากเว็บไซต์ของ Google สำหรับวันนี้ขอจบเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ